อุปมาห้าอย่าง มหาราชะ อันต้นไม้ใบหญ้าทั้งสิ้นได้อาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินแล้วจึงเจริญงอกงามขึ้นฉันใด พระโยคาวจรได้อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าคือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาขึ้นได้ฉันนั้น โปรดอุปมาให้ยิ่งขึ้นไป มหาราชะ การงานทั้งสิ้นที่ทำบนบกต้องอาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินจึงทำได้ฉันใด พระโยคาวจรก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าขึ้นได้ฉันนั้น โปรดอุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก มหาราชะ บุรุษที่เป็นนักกระโดดลวดเต้น ประสงค์จะแสดงศิลปะก็ให้คนถากพื้นดินให้ปราศจากก้อนหินก้อนกรวด ทำให้สม่ำเสมอดีแล้วจึงแสดงศิลปะบนพื้นดินนั้นได้ฉันใด พระโยคาวจรก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าขึ้นได้ฉันนั้น นิมนต์อุปมาให้ยิ่งขึ้นกว่านี้ มหาราชะ นายช่างประสงค์จะสร้างเมืองให้ปราบพื้นที่จนหมดเสี้ยนหนามหลักตอทำพื้นที่ให้สม่ำเสมอดีแล้วจึงกะถนนต่างๆมีถนนสี่แพร่งสามแพร่งเป็นต้นไว้ภายในกำแพง แล้วจึงสร้างเมืองลงฉันใด พระโยคาวจรก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าขึ้นได้ฉันนั้น ขอจงอุปมาให้ยิ่งขึ้นกว่านี้อีก มหาราชะ พลรบผู้เข้าสู่สงครามตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่อันเสมอดีกระทำพื้นที่ให้เสมอดีแล้วจึงกระทำสงครามก็จักได้ชัยชนะใหญ่ในไม่ช้าฉันใด พระโยคาวจรก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำอินทรีย์ห้าให้เกิดได้ฉันนั้น ข้อนี้สมกับที่สมเด็จพระภควันบรมศาสดาตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้มีความเพียรรู้จักรักษาตัวมีปัญญาตั้งอยู่ในศีลแล้วทำจิตและปัญญาให้เกิดขึ้น ย่อมสะสางซึ่งความรุงรังอันนี้ได้ ศีลนี้เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งหลายเหมือนกับพื้นธรณีอันเป็นที่อาศัยแห่งสัตว์ทั้งหลาย ศีลนี้เป็นรากเหง้าในการทำกุศลให้เจริญขึ้น ศีลนี้เป็นหัวหน้าในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ทั้งปวง กองศีลอันดีได้แก่พระปาติโมกข์ขอถวายพระพร ชอบแล้วพระนาคเสน